เก่งเห็นไหมครับอ๋อแรงมากครับ very good
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาทำบั้งบ๊ะหรือฉับโผงนั่นเองที่เราเรียกกันนะครับของบางท้องถิ่นนะครับก่อนอื่นเลยให้เราเตรียมไม้ไผ่ขนาดยาวนะยาวสองข้อนะครับแบบนี้เลยนะครับโดยขนาดรูก็ โตกว่าไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นนิดนึงนะครับอ่านี่เลยยาวมานี้แล้วก็ตัดข้อออกทั้งสองฝั่งนะครับอ่าเรามาตัดกันเลยนะครับ ผมก็ใช้เลื่อยเล็กนี้ตัดนะครับเราสามารถใช้เลื่อยแบบมีคันได้นะครับคันธนูได้นะครับแต่ผมก็ไม่มีเลื่อยแบบนั้นนะใช้เลื่อยแบบนี้แทน เราก็ตัดให้มันขาดออกจากกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ขาดแล้วอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งเราก็ไปตัดต่อนะครับ อ่าตัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมก็จะตัดไม่ถึงข้อโน้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ใกล้ๆข้อผมก็จะเอามาทำเป็นด้ามจับนะครับอ่าเราก็ตัดตัดแบบนี้เลยนะครับ ให้มันขาดตามความยาวเหมาะสมนะครับ ครับเราสามารถใช้ไม้ไผ่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมก็ใช้อันเล็กนี่พอนะผม อ่านะครับก็ขนาดรูตามวิดีโอเลยนะครับก็ตัดทั้งสองฝั่งแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ อ่าส่วนอีกอันนึงก็ทำด้ามนะครับที่อยู่ใกล้ๆข้ออีกฝั่งหนึ่งก็ทำด้าม ด้ามไว้จับนะครับใช้ ในการเสียบไม้กระทุงอ่าผมก็ตกแต่งนิดนึงนะครับตัดเสี้ยนออกนะครับอ่าผมก็จะตัดให้มันสั้นนิดนึงนะครับเพื่อให้มันสามารถจับเข้ามือนะครับ นี่เลยนะครับก็ไม่ยากนะครับบั้งโบ๊ะหรือภาษาใต้เรียกว่าฉับโผงนะครับ นี่เลยนะครับก็ไม่ยากมากเราสามารถลองทำกันได้นะครับ นี่นะครับก็ได้แล้วทั้งตัวด้ำแล้วก็ตัวบอกบอกนะไม่ใช่ยิงนะครับ อ่าตอนต่อไปนะครับ ผมก็นะครับก็จะ ทำไม้กระทุ้งนะครับอ่าไม้เสียบนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ไม้ไผ่เหมือนกันเอามาเหลานะครับเหลาให้เสียบในกระบอกอันยาวนั้นได้นะครับให้เสียบทะลุทั้งสองด้านได้นะครับอ่านะครับเด็กก็ควรให้ผู้ใหญ่ทำให้นะครับเพราะอันตรายนะครับอาจใช้มีดเล่มเล็กกว่านี้ก็ได้ อ่าเราก็ลองมา เสียบดูนะครับว่ามันสามารถเสียบเข้ารูได้ไหมครับรู ทะลุสองฝั่งได้ไหมอ่าถ้ามันยังใหญ่อยู่เราก็เหลาอีกนะครับเหลาให้มันเล็กนะครับ ให้มันใส่ได้พอดีใส่ได้ เข้ารูไม้ได้นะครับ อ่าลองดูอ่านี่จะเริ่มได้ที่แล้วนะครับอ่าเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้แล้วนิดนึงนะครับ พอเมื่อได้แล้วนะครับเราก็มาเสียบด้ามด้วยลองวัดขนาดดูความยาวดูนะครับ อ่านี่ก็เสียบด้ามได้นะครับเมื่อได้แล้วนะครับเราก็จะทำให้ตัวด้ามกับตัวไม้เสียบเนี่ยมันกระชับขึ้นโดยการอัดไม้เข้าไปอีกในตัวด้ามให้มันแน่นขึ้นนะครับ เอาเศษไม้สั้นๆนะครับอัดเข้าไปนะครับ อ่าอัดเข้าไปลองดูแน่นยังถ้าเกิดแน่นแล้วอ่าเราก็ได้แล้วนะครับ เราจะหยอดกาวก็ได้ถ้าเกิดมีกาวตราช้างอะไรก็เสียบดูอ่านี่เราเสียบได้แล้วนะครับต่อไปเราก็มาตัดความยาวนะครับให้มันสั้นกว่า กว่าไม้กระ กระบอกนิดนึงนะครับไม่ให้ทะลุทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อสำหรับการใส่ลูกนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการตัดให้มันสั้นลงนะครับ ตัดให้มันสั้นลงนะครับ พอตัดสั้นแล้วนะครับ เราก็จะมาเสียบ เสียบในกระบอกดูนะครับ อ่านะครับได้แล้วได้แล้วทำไมครับกระบอกไม้กระทุ้งได้แล้วต้องตัวด้ามอ่าตัวกระบอกเห็นไหมครับว่าไม่ยาก
เราก็จะมายิงกันนะครับ เราก็กระสุนนะครับ เตรียมกระสุน ให้พอกลมแบบนี้นะครับแล้วเราก็ บรรจุในรังเพลิง <laughs> ของไม้ไผ่นะครับ นั้นนะครับ อ่าแล้วก็ด้ามมายิงนะครับ อ่า ตัวด้ามนี้มา บรรจุแบบนี้เลย บรรจุนะครับแล้วก็ เจ๊งเห็นไหมครับอ๋อแรงมากครับ very good นี่นะครับผลงานนะครับ บั้งโบ๊ะฉับโผงนะครับนี่ ยิงไปเลยนะครับโอ้งอันนี้เลยนะครับโอเค